เช็คเลยครับ
อ้าว
โอเคเด้อโอเคเด้อเวลาผมกำลังสนใจ TikTok อยู่
นะครับ
อันไม่ได้แม่นยังไงเขาไปเล่น TikTok เขาแต่ว่าคนก็ไล่เจ้าของไหม
เข้าไป
ถ้าเป็นการเล่น TikTok ผู้อื่นนะแต่ก็ไล่เจ้าของ
เข้าไปกดไลค์
ไล่เจ้าของ
เออไม่ได้เล่นของผู้อื่นนะแต่ก็ไล่เจ้าของไหม
ได้เห็นอะไรเจ้าของ
ดำดงเหรอ
ไลฟ์สด
เอา
เวอร์ชันปลอมเวอร์ชัน
ที่ดำดงกำลังดัง
ลูกเพื่อนในปันนี้
เปิดได้ไปพอดแม่ดำดง
เพราะว่าเวอร์ชันไลฟ์ประมาณจุดๆๆมาก็เลยบ่ไลฟ์เลย เพราะว่า ไลฟ์แล้ว
พี่ไปเล่นไหมล่ะ
คอมเมนต์มาเพื่อนผมอยากไลฟ์
สาม user สาม user สามเบอร์
เขาก็จะเห็นติดที่แล้วเนาะ
ไปกดไหม
เรื่องนี้คือ นะ
ไล่ตัวภาพ
แมนในส่วนดึงสัญญาณว่ากันดึงสัญญาณมันมีเลยคือ
ภาพมันบ่ชัดอยู่เนาะ
เมื่อวานดีก็ดึงแล้ว วันนี้ก็ดึงสัญญาณ
มันคือนักเช็คซาวด์แต่สอง
ผมเห็นเต็มที่เดี๋ยวผมจะซื้อดีแต่ว่าดีแท็กชัด
เขาเป็นเช็คซาวด์
ดีแท็กไม่ใครใส่เด้ผมก็ดูใส่
น้ำเพิ่มกันนะ
เดี๋ยวจะไปหาซื้อซิมดีแท็กไว้อยู่ บริจอเลยหาซิมดีแท็ก โอ้เปลี่ยนไปจะเป็น เกม นั่ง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  นั่งช่องไหนช่องไงเดี๋ยวที่ต้องกัน ช่องผมหน่อย เอาป่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนเน็ตก่อนเปลี่ยนเน็ตก่อนจะเข้า
เออ นี่แหละ เสียม
เห็นไหมแซงผมเลยไหม
700
เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นเรื่อย ไปมาบัว ภาษีพูดป้าพี่น้องผมว่าได้เฮ็ดก็จะว่านะ โบนี่ต้องได้กินขายกินอะไร เป็นตาครับ ว่าไงเนี่ย ถามหาซื้อเลยด้วยบัตรเรื่อง ยังจ้ายังจ้า เจ๊กี่ทีเรื่องอะไร ไหนด่าแม่พี่น้องผมยัน นั่นยุบ ยัน ขาย เนี่ยมักโบอีดีโอ้มักโบบ่ครับ ไปซื้อร้านไหนน้อมโนบัน เดี๋ยวจะหาร้านให้เด้อครับเด้อ
เต็มก่อนเนี่ย
วันเจอคอมเมนต์หนึ่งผม มีท่านโดนบักที่ติดเลย ผมก็เลยไปอยากไล่เลย อยากไล่เป็นทุกมือ
บังคับ
สัญญาณเน็ต
แตก
หาซื้อใส่โอ้ยอาจารย์ได้จัดเลย จัดเลยเด้อ จัดเลยจัดเลย เป็นตาน้ำเด้อพี่น้องเป็นตาน้ำ เป็นตาเป็นตา เอา
อุ้ยไหแตก
ตัวจริง ใจเย็นจ้าพี่ดอนโอ้ยน้องน้ำมานี่เลยเหรอ มาช่องนี้เหรอน้องน้ำ แอดมินไม่มาช่องผมนะ
อี
อันนี้เขาเป็นแอดมินช่องนี้ อะไรเนี่ย
แต่ไม่ได้บางทีบางทีเขา
ไปใส่กันน้ำไปเนาะ
เนี่ยครับ มักไลฟ์โบได้จะได้มาแม่มจัดไปพี่น้อง รอนานครับรอนานเยอะที่ครับเนี่ยโดนกาแฟยังครับ ยังครับยังไม่ทานกาแฟครับทานบนนี้รอบจะไปนอน
ของเพิ่นเบิด มันแซ่บเนาะ
ต้องเย็นๆ
ไม่ได้กินเพิ่นเบิด
เมื่อวานนี่คือพระเจ้าคอมเมนต์มาก็เลยบอกขึ้นไล่เลย เช็คซาวยังครับยังไม่เช็คซาวเลยครับ เนี่ยผมเจอหนังมาเว้นวันที่พอข้อควายเลย วันเจอหนังเดียว
เจจี้เพื่อนเจจี้เพื่อน
ไป เพชรบุรีลา กันเดอร์ไอใช่ผม
ไม่รู้อยู่กับแม่หรืออยู่กับป้าวันก็ไม่รู้มันอยู่ในถุงเซเว่นแหละมั้ง
นางกันไปแล้วโอ้ เอ้าผมอยู่ช่องได้ยังไงเนี่ย
หนูไม่ได้เบิ่ง
ช่องผมก็ไล่อยู่ได้เลยพี่ เออ แล้วเจ้าอยู่ที่เต็มอยู่ก็จะ ไป
มันก็อยู่นั่นล่ะแต่หล่ะบ่ได้เบิ่งเพราะว่าหล่ะเอาแต่นมของหล่ะบ่ฮู้ว่าถุงเซเว่นมันอยู่ไส
ทานครับโอเคครับ ดูจากกทมครับตลอดครับแนะนำแอนใหม่เบอร์ แย่งกันเดี๋ยวซื้อแล้วพี่น้องชัดมากครับ
เดี๋ยวไปเลยเบิ่ง
ผมอยากเอาชัดๆพี่น้อง ถ้าหาสัญญาณชัดได้ทุกวันทุกคืน คือว่าผมอยากให้เขาเห็นบอกเท่าใดนะเราอยาก สวัสดีครับกำลังใจอย่าไปใส่ใจคนดราม่า วันผมโดนดราม่ามากวัน มีหอข้อไขว้ เฮ้ยสุดยอดเลย ไม่ทักไปทำไม โดน โอ้ยสุดยอดเลยคุณตาซูผมเลย ตอนนี้
ได้แล้วมั้งเห็นหน้าบ่กดหัวใจ
ไปเบิ่ง แมนช่องถ้าโดนคุณไปเบิ่งครับ อยากไล่อยาก ฉันมีตัว
เต็มได้คนดู คนดู คลิปเรื่องพระเอกมันเต็ม
เราไม่อยาก
มันอัปเดตไหม
เอาใจ
พี่แล้วนะมันก็สดไล่สดกินได้แล้ว แต่ว่าตอน ไล่สดเขาเบิ่งสัญญาณนี้ก็ได้
ไม่ต้องใส่ใจค่ะของข้าวของครับเช็คซาวอยากย้ำความที่จะเช็คซาว เช็คซาวนะครับตอบกัน เอ็นี่แหละครับเช็คซาว
โยน สองช่อง
สองช่องเลย คือคนเนี้ยเขาคุยไม่เก่ง เขาบอกว่า
มาก่อนใส่ปลายปีผมก็เลย
ใกล้กันเรา
ตาล้มลืมลุก
ไม่ ใช้ปลายปี ไม่ได้จ่ายเอง คือเราไม่จ่ายตังค์เองมีคนจ่าย
ปั๊บเดียวปั๊บอีกปั๊บ
ใช้ปลายปี ก็เลย กว่านี้แล้วนะถามว่าสัญญาณดีไหมดีดีมาก ถ้าวันไหนที่ดีแท็กเอ้ยที่ โทรกับวันคอตายอีแท็กจะขึ้นวันไหนที่
เข้าฟ้าสวัสดีครับ
อีแท็กตาย
ครับ
ผมว่าจะขึ้น
เก็บลำลงใช่ไหม
900ไล่เพิ่งซุมือนะครับสัญญาณดีผมไปซุมือเลย
ระดับสาม
ของอะไรคะ
ช่องอะไรช่อง ไป แต่การถ่าย
ของอะไรของพี่นี่แหละ
โอ้ยแกสุดยอดแล้วพี่น้อง
จะเอาว่าถ้าเอาจะเอาให้
สุดยอดแล้ว นั่งยิ้มอย่างเดียว รู้ผมก็นั่งยิ้มผมก็ยิ้มคำอย่างเดียวเลย
เราก็ไปซื้อไอโฟนแบงค์ไอซีก็ได้
ไปโดนแจ้ง แจ้งแล้ว
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วครับแจ้ง
เข้าใจว่าไอโฟน15เป็นไอซีได้ไง
แจ้งครับอย่างเดียวแล้วครับ งงไหมอย่าคุยบ่เก่งเลย
งงไหม
ครับ
ไม่งงเพราะว่าไทยซีเป็นสาม
ใช่ไหม
มีหยัง
เพราะตอนเนี้ย มันเหมือนทำไอโฟน15
เขาทำให้มันเป็นไทยซีแล้วเดี๋ยว
เอาไปเดี๋ยว
ใช้ง่าย ทั้งใน
เจ้าเด้อเจ้าไปเบิ่งเด้อ
เราคุยกันแล้วครับเราคุยกันแล้ว เราเป็นคล้ายๆว่า
ก่อนอะไรนะ
เขาคือเรา มานั่งปรับเสียง เรื่องแบบนี้ครับ เราเข้าใจซึ่งกันและกัน
ไมโครน่ะ
เราก็เลยมันหัวใจเดียวกัน เราไม่ต้องอะไรเรารู้แล้วว่าเรา ความ
ไม่หรอกถ้ายังไม่มีความจำเป็นไม่แนะนำ
ช่องเราคืออะไรเขาก็
ใช้3ซิมในเครื่องเดียวได้อยู่
ความคิดเขากับความคิดเราเหมือนกัน คือ เขาก็ เหมือนที่ผมสแกนนี่แหละประมาณนี้แต่ถ้าไม่ ได้สแกนผมก็ไม่เอา
โมเมน เจ้าของไปแต่ง
บ่ได้แต่งหยังเลย
ยกกำลัง